สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ผ่านศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ โดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เริ่มกันที่การรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai นะครับ พื้นที่แรกนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ สถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ มีเพียงบางพื้นที่เท่านั้นนะครับที่เป็นสีเหลืองนะครับ ลงมาดูกันที่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้สถานการณ์โดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นสีเขียวนะครับ เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ที่สถานการณ์โดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงที่ภาคอีสานนะครับ ซึ่งทางภาคอีสานเนี่ยภาพรวมเนี่ยยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับ ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จังหวัดที่อยู่ใกล้มาทางภาคกลางนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ว่าก็จะมีจังหวัดที่ใกล้พรมแดนนะครับ ที่ค่ายังคงสูงอยู่ แล้วก็ที่นครพนมก็ยังคงเป็นสีแดงนะครับ ขึ้นมาดูพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ไฮไลท์กันบ้างนะครับ พื้นที่ 7 จังหวัดภาคเหนือนะครับ สถานการณ์โดยภาพรวมเนี่ยยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับ ซึ่งภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็ยังเป็นสีส้มในขณะที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็คือเป็นสีแดงทั้งหมดเช่นเคยนะครับ ข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้าวันนี้นะครับขยับเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ วันนี้เราพบเจอจุดความร้อนทั้งสิ้นประมาณ 1,600 จุดนะครับ แล้วก็ สัดส่วนจากในพื้นที่ป่านะครับ ก็ยังคงเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดนะครับ จาก 1,600 เนี่ยเราพบในป่าเนี่ยประมาณเกือบ 1,000 จุดเลยนะครับ แต่ว่าพื้นที่นาข้าวนะครับก็ขยับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ วันนี้เราพบประมาณกว่า 200 จุดเลยนะครับสำหรับพื้นที่นาข้าว แล้วก็จังหวัดที่เราพบเจอจุดความร้อนสูงสุด ก็ยังคงเป็นจังหวัด 3 จังหวัดเช่นเดิมนะครับ ก็คือพบที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แล้วก็กาญจนบุรีนะครับ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันเนี่ยสถานการณ์เนี่ยอาจจะดีขึ้นช่วงหลังวันที่ 10 นะครับ เนื่องจากอย่างที่กล่าวไปนะครับ อาจจะมีฝนตกนะครับ ตั้งแต่ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 นะครับ ซึ่งทางภาคอีสานก็เช่นเดียวกันกับภาคเหนือนะครับ สถานการณ์อาจจะดีขึ้นหลังวันที่ 10 ครับ